ณ มุขตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทอันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีผู้มีคุณูปการเป็นล้นพ้นต่อพระบรมวงศานุวงศ์และพระสกนิกรชาวไทย เพื่อน้อมถวายราชสักการะและเทิดพระเกียรติแห่งพระองค์ท่าน พระบรมโกศจึงได้รับการประดิษฐานท่ามวางพระอิสริยยศอย่างสมพระเกียรติยิ่ง ที่หน้าพระแท่นทองสาย ตั้งม้าหมู่ปิดทองสองหมู่ หมู่ข้างขวานั้นทอดเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยและต่างประเทศ พร้อมฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี หมู่ข้างซ้าย ทอดเครื่องราชอิสริยยศราชูปโภคสำหรับตำแหน่งสมเด็จพระอัครมเหสี ด้านใต้ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีซึ่งถ่ายจำลองจากพระรูปเขียนสีน้ำมัน ฝีมือช่างเขียนชาวอิตาลีที่ประดิษฐานอยู่ที่มุขกระสันด้านตะวันตกพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เหนือกรอบพระฉายาลักษณ์ มีพระนามาภิไธยย่อ รอพอ สีชมพู ตามวันพระราชสมภพอยู่ภายใต้พระมหาชฎา กรอบพระฉายาลักษณ์ประกอบตกแต่งด้วยดอกไม้สด ด้านหน้าที่ประดิษฐานพระบรมโกศ กั้นราชวัตรทางมุมข้างเหนือและข้างใต้ ถัดเข้ามาวางฐานปิดทองประดับกระจก สำหรับตั้งพุ่มตาดเงินและตาดทองสองพุ่ม ตรงกลางระหว่างราชวัตรทอดเครื่องราชสักการะทองคำลงยา พร้อมพระแท่นทรงกราบสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่หนึ่ง สำหรับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกที่หนึ่ง พร้อมด้วยเครื่องทองน้อยตรงกลางล่างเครื่องราชสักการะทั้งสองที่ ตั้งโต๊ะทองทอดเครื่องทองน้อยสำหรับพระบรมศพทรงธรรม ถัดมามีเครื่องทองน้อยพร้อมพระแท่นทรงกราบทอดไว้อีกพานหนึ่งสำหรับพระบรมวงศ์ผู้ใหญ่ทรงจุด เมื่อเสด็จมาถวายสักการะพระบรมศพ ที่หน้าพระแท่นประดิษฐานพระบรมโกศตั้งขายังวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศ์ สี่มุมที่ประดิษฐานพระบรมโกศ กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้จัดทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ยืนยามถวายพระเกียรติยศมุมละหนึ่งนาย คงพระมิ่งพระขวัญพระไทยไว้ ศักดิ์สิทธิ์วังสุโขทัยเทวีศรี บรรสารศักดิ์ขับไม้มโหรี ราตรีประดับดาวคราวเดือนเพ็ญ
คง จง ได้เมตตา หอม ดอกหอมดอกจำมานาดกลิ่นไม่ ชู